สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะครับตามระบบของเรานะฮะเราในตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็จะประมาณ 7 แท่งก็ประมาณ 4,000 กว่าจุดเกือบ 5,000 จุดนะครับเมื่อวานนะฮะเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับแล้วว่าคงมีโอกาสที่จะ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับผลปรากฏว่านะครับปิดแท่งเขียวไปนะครับนะฮะส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกนะครับเพราะว่าหลุดออกจากโซน over ลงมาแล้วขึ้นมาแล้วนะครับ มีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นค่อนข้างจะมีเยอะเลยทีเดียวนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ ตอนนี้นะฮะก็เป็นคลื่นๆอยู่ค่อยๆไหลลงเรื่อยๆนะครับตามนะตรงนี้เนาะโมเมนตัมตรงนี้นะครับขาลงนะฮะแบบนี้นะครับนะเป็นการเคลื่อนที่ระยะกลางนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดเป็นเรื่องปกตินะครับส่วนแรงซื้อนั้น ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบและลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟเป็นลักษณะเป็น pattern trend ขาลงนะครับลงเล็กๆทิ้งไว้นะครับแต่ในระยะใกล้อันนี้เป็นการพักตัวนะครับเป็นการเบรกนะครับเพราะว่าไม่ได้เกิดจากแรงซื้อที่แท้จริงนะครับเป็นการ ปิด position ของฝั่ง sell เท่านั้นนะครับแบบนี้นะครับหรือเรียกว่า break out เบรกย่อเบรกอะไรก็แล้วแต่ที่คนจะเรียกกันนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะครับเอาตูดแท่งนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็22 แท่งก็ยังไม่ไปไหนไกลเพราะว่าเกิดจาก action market ที่ค่อนข้างจะแรงเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะเมื่อวันศุกร์เราวิเคราะห์ไปตรงนี้นะฮะตรงนี้บอกว่ามีโอกาสพักตัวก่อนนะครับหากพักตัวแรงก็จะกลับขึ้นมาจบรอบผลปรากฏว่านะฮะก็ขึ้นมาปิดรอบสัญญาณก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะ ขึ้นแล้วนะครับกำลัง confirm ว่าอยากจะลงแต่สังเกตได้ว่านะครับเขากลับตัวอยู่ในโซนสูญญากาศนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ต่อไปนะครับอยู่ในกรอบนี้ก่อนนะครับส่วนตลาดโมเมนตัมนะครับ โมเมนตัมระยะกลางนะฮะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นั่นก็หมายความว่าเป็นการพักตัวของฝั่งขาลงชุดนี้นะฮะฝั่งขาลงชุดนี้อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็กำลังพักตัวกลับก็เป็นเรื่องปกตินะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อนะอันนี้เป็นแรงซื้อนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นการจบรอบสัญญาณเท่านั้นนะครับในระยะใกล้มีโอกาสที่จะเดินทางต่อเพราะลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาตอนนี้เหมือนจะเป็น dead cross นะครับนะ dead cross นะครับใครเรียนไปแล้วก็จำได้นะครับเส้น EMA เรียงตัวกันสวยงามนะครับแปลว่ามีโอกาสจะลงได้อีกชุดใหญ่ๆเลยนะฮะหรือว่ามีโอกาสเดินทางได้ไกลนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสักประมาณเอาปลายแท่งเลยเนี่ยนะ เดินทางมาแล้ว 13 แท่งนะครับยังไม่ไปไหนเลยนะครับเมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่านะครับขอพักตัวก่อนผลปรากฏว่าพักตัวจริงๆนะครับแล้วก็เป็นการจบรอบแล้วก็เกิดรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นด้วย Action Market นะครับสัญญาณขาขึ้นด้วย Action Market นะครับนะฮะจำให้ดีนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกอยากจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดแต่ผลปรากฏว่านะครับเขาอยู่ในโซนที่เรียกว่าสูญญากาศนะครับนั่นก็หมายความว่าเขายังคงเป็นกรอบ sideway นั่นเองนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับกำลังเหมือนจะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆทิ้งไว้เท่านั้นนะครับก็กำลังจะขึ้นอยู่เพราะว่าเขาสร้างโมเมนตัมใหญ่นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเราวิเคราะห์ว่านะครับมี divergence เล็กๆทิ้งไว้นะใครเรียนเรื่อง divergence นะครับก็ มีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปนิดๆแบบนี้นะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า แข็งแรงนะครับและมีแนวโน้มอาจจะลดลงบ้างนะครับตามกลไกของตลาดเนาะอันนี้เป็นเรื่องปกติอันนี้เล็กๆเท่านั้นนะครับส่วนแรงขายนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับแล้วก็ กำลังมีแนวโน้มที่จะ ซาลงนะครับและแรงซื้อลดลงแล้วก็แรงขายเพิ่มขึ้นแต่ยังคงอยู่ในโซนอันนี้จะลดลงจริงแต่ยังอยู่ในแดนบวกนะครับส่วนแรงขายนั้น ก็เพิ่มขึ้นจริงนะครับเพิ่มขึ้นบ้างแต่ยังอยู่ใน แดนลบนะใครจำได้นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะจำได้เรื่องกลไกเบื้องต้นของตลาด Forex นั่นเองนะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินในอาทิตย์นี้นะครับก็มีการส่งเสริมให้นะครับถ้าข่าวต่างๆเนาะก็มีโอกาสที่จะการพักตัวนี้ค่อนข้างจะขึ้นไปไม่เยอะนะครับนะฮะ 4-5 วัน อาจจะมีการพักตัวขึ้นไปเหมือนไอ้เล็กๆตรงนี้นะครับอาจมีการกระจบรอบเล็กๆเท่านั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปได้นะฮะในภายในอาทิตย์นี้นะครับเป็นการพักตัวของฝั่งขาลงนะครับก็คือนะฮะเหมือนจะเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับแต่เผอิญลักษณะการเคลื่อนที่ของเขาเป็น pattern ที่เป็นเหมือนจะย่อตัวลงนะครับดังนั้นคุณลักษณะของ pattern ที่ย่อตัวลงนี้ก็คือมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อนะครับอาจแรงขายนะครับอาจจะลดลงบ้างนะครับแต่ยังอยู่ในแดนบวกแรงซื้ออาจจะเพิ่มขึ้นบ้างนะครับแต่ยังอยู่ในแดนลบดังนั้นนะครับกลไกนี้ก็จะกลายเป็นกลไกที่มีแรงขายมากกว่าแรงซื้อนะครับดังนั้นนะครับการวางแผนนะครับการวางแผนในการเปิด position จะต้องดูลักษณะความเสี่ยงนะครับดู time frame แล้วก็ money management ให้ดีนะครับการ money management ก็เรียนกันไปแล้วนะครับสำหรับนะฮะอาทิตย์นี้นะครับใครเทรดทองคำก็อยู่สักประมาณเอายังอยู่ที่เดิมเนาะประมาณ 6,000 กว่าจุดนะครับส่วนใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนบ้างก็อยู่สักประมาณ 10,000 จุดนะครับส่วน Daily นะครับใครเทรด Daily ก็ใช้ Money Management ยังคงเท่าเดิมนะครับประมาณ 20,000 จุดแบบนี้นะครับนะฮะการ Money Management นะครับจะต้องดูว่านะครับเรามีทุนเท่าไหร่นะครับเราเทรดคู่ไหนแล้ว time frame อะไรนะครับแล้วก็ ลักษณะนะครับหรือว่า time frame เนี่ยนะฮะเขามีการเหวี่ยงระดับไหนนะครับไม่ใช่ไป fix ที่ตายตัวนะครับการ fix ที่ตายตัวนั้นนะครับสมมุติว่าคุณเอามาเทรดใน time frame ที่ daily นะครับแล้วนะฮะคุณมาเทรดใน time frame ที่ daily นะครับแล้วคุณมี money management 10,000 จุดแต่นะครับใน time frame ที่ daily นั้นนะครับนะฮะ แรงเหวี่ยงมันอยู่ที่ 20,000 จุดถามว่า 10,000 จุดปลอดภัยไหมไม่ปลอดภัยนะครับอย่า fix นะครับอย่า fix ตายตัวว่า money management ต้องเท่าไหร่นะครับจะต้องดูดีๆนะครับใครเรียนไปแล้วเนาะเรื่องการ money management ที่เป็น real time นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ